เผ็ดมัน UNCUT
สวัสดีค่ะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะกับเผ็ดมัน
สวัสดีครับ
UNCUT ช่วงนี้คุณผู้ชมขา
ครับผมมีดราม่า
วันนี้
<laughs> เป็นเรื่องเป็นเรื่องของเรา
ไม่ ดราม่านะปกติเราเล่าแต่เรื่องชาวบ้านเขานี่เป็นเรื่องของเรา
เรื่องของเราเพราะว่าวันนี้ก็มีดราม่ากับพี่แอนนาหลายหลายเรื่องหลายราวนะครับ แต่ก่อนอื่นอยากให้แชร์ก่อน
เอาของปอก่อนเอาของปอก่อน
แชร์ก่อนตอนนี้แชร์ก่อนเพราะว่าจะได้มาฟังกันทีเดียวนะครับ
ได้ได้มา
ของผมมันสุ่มเสี่ยงนะเล่าได้เหรอ
ได้โถเธอคนเขาพูดทั้งบ้านทั้งเมืองไม่เล่าได้ไงล่ะ เธอไม่เล่านักข่าวก็ต้องมาสัมภาษณ์
เวลาลงรูปทั่วไปก็ไม่นี่กัน <laughs> พอลงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นข่าว
อ่ะฉันแชร์แล้วนะ ทุกคนใครเข้ามาแล้วกดแชร์หน่อยนะฮะตอนนี้เผ็ดมันบันเทิงนะเผ็ดมัน UNCUT นะเริ่มแล้วใครที่ดูอยู่ใน YouTube นะฮะกดกระดิ่งทิ้งเอาไว้ส่วนใครดูอยู่ใน
อืม
Facebook รบกวนแชร์ลงกลุ่มทุกกลุ่มเลย
อ่า
ใครแชร์แล้วเมนชื่อเล่นมาเดี๋ยวจะนั่งดูนั่งอ่าน
ครับผม
นะคะ
อ่ะ
มาอ่ะเรื่องแรกของเรื่องปอก่อน
เริ่มกันละ เอาเรื่องผมก่อนเลยเนาะ
อ่ะเรื่องปอก่อน
ปอ อรรณพ
ยังไง
ต้องมาอ่านข่าวตัวเองอย่างนี้เหรอ
ยังไง
แต่มันไม่ได้มีอะไรมากคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้เนี่ย มันจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาซึ่งผมอะ
ทำไมถึงได้เจอหลายรอบจัง
ไม่ใช่แค่สองรอบแล้วนะคือผมมาเจอน่าจะ หกเจ็ด รอบได้ละมาทุกแบบเลยครั้งแรกๆเนี่ยน่าจะเป็นจากอ่าเหมือนอ้างว่าเป็น ดี เอช แอล มีพัสดุตกค้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีอ้างว่าจากอ่าคุณมีคดีอะไรของสอนอไหนที่สักอย่างหนึ่งในช่วงนั้นอ่ะ
อ่า
อ่ะอันนั้นครั้งที่สองแล้วก็จะมีอ่าเรื่องเกี่ยวกับพัสดุเนี่ยหลายรอบมากนะครับผมแล้วก็เงินกู้ก็มาเยอะ
อืม
โทรมาว่าแบบเอ้ยคุณแบบอยากรับเสนอเงินกู้นู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
จนล่าสุดเมื่อวานนี้ โทรมาบอกว่าคุณมีพัสดุผิดกฎหมายติดค้างที่ศุลกากร
อืม
เราอ่ะเคยเจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วรอบหนึ่งแล้วแบบนี้เลยแต่ว่าคราวนั้นเราไม่ว่าง
ค่ะ
เราก็กดวางไปแต่เมื่อวานนี้มีช่วงว่างก็เลยกดลองลองฟังหน่อย
ลองกดรับดู
ไปดูคลิปก่อนดีกว่า
ขอดูคลิปก่อนว่าคุยว่าไงบ้าง
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ จากไหนศุลกากรใช่ไหมครับ
คะ
จากศุลกากรเหรอครับ
ฮัลโหลใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเขาบอกว่ามีพัสดุอะไรสักอย่างหนึ่ง
งั้นรบกวนแจ้งชื่อหน่อยนะคะชื่อคุณอะไรคะ
อ่าอาดัมจันโอชาครับ
อะไรนะคะ
อดัมครับชื่ออดัมนามสกุลจันโอชา
อ๋อค่ะงั้นรบกวนมึงก็ไปบอก ด้วยนะว่าให้บอกได้
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ว่าแบบว่างั้นรบกวนบอกพ่อด้วยนะให้ออก
ให้ออกได้แล้วเหรอ ไม่แล้วคือสรุปยังไงอะ คือนางรู้ว่าเรารู้ทัน
นางรู้ว่าเรารู้ทันนางเลยโมโหแต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเกรี้ยวกราดขนาดนี้แล้วรู้ได้ไงว่าเขาเป็นพ่อผม
อ๋อคือพอเราบอกนามสกุลปุ๊บเขารู้เลย
เออคือ
อ๋อฉันหลอกเธอไม่ได้แล้วแหละ
ไม่คือประเด็นอ่ะเขาเขาโทรมาใช่ไหม แล้วเราก็กดศูนย์เพื่อที่จะแบบไปเหมือนเขาบอกว่าให้กดศูนย์ถ้าอยาก
ค่ะ ค่ะ
ฟังต่ออะไรเงี้ยเราก็กดศูนย์ไปแล้วก็มาถามว่ามีอะไรคะอ้าวก็คุณเป็นคนโทรมามาถามว่ามีอะไรคะได้ไงอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าอ่างั้นขอทราบชื่อผมก็เลย อืมลองแบบจัดหาลูกเล่นกับเขาดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยบอกบอกชื่ออดัมนามสกุล
ค่ะ
อ่า นามสกุลจันโอชาแต่ว่าจันเนี่ยที่หมายถึงมันจันลอหันนะไม่ใช่จันแบบแบบ
คนละจานคนละจาน
คนละจัน สะกดผิดอะเราอะ แล้วเราก็
เราตื่นเต้นไปก่อน
เออแล้วเราก็แบบบอกไปปั๊บเนี่ยเขาก็เงียบไปแบบประมาณสองวิแล้วก็ต่อไปงั้นรบกวนบอกพ่อแกด้วยนะ
อ่า
ว่าให้ออกไปได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
แรงอยู่นะ
เราจากที่จะ
เป็น call center นะ
เราก็เลยจะโมโหเรากลายเป็นขำแทนว่าแบบเออเขาเกรี้ยวกราดกับเราจังเลยอะไรเงี้ย
นะฮะ
อืม
ก็เลยเป็นไวรัลกันทั่วโซเชียลเลยคนเอาไปลงทั้ง TikTok ทั้ง
คนก็มาขำกันเยอะ
Facebook ลงกันเต็มเลย
ลงเยอะมากแล้วคนทักมาเยอะมากเลยนะครับมีทักมาด่าก็มี
ค่ะ จริงเหรอ
บอกว่าไปแอบอ้างชื่ออย่างนั้นได้ยังไงมันแบบเสียหายเขานะอะไรเงี้ย
ไม่แต่เราเจอแก๊งแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็เข้าใจได้เปล่า
คือเราอ่ะไม่ได้ทำแบบจริงจังไงคือเราเหมือนแบบ
เราก็อำกลับเขาอำเรามาเราอำกลับ
อำเออเราก็ลองอำดูบ้างเออนะครับผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะแบบไปทำร้ายชื่อเสียงใครนะฮะ
นะฮะ อันนี้เสริมนิดนึงพี่อะไปเดินทางไปเมืองนอกมาเมื่อเมื่อประมาณปีที่แล้วธันวาใช่ปะ
ฮะ อ่า
มีเมลส่งเข้ามาจ้า
ว่า
กรุณาถ่ายหน้าพาสปอร์ตบัตรประชาชนถูกด้วยเพราะว่าคุณมีพิรุธอามีพีความผิดปกติในการเดินทาง
อืม
หรือเหมือนว่าผล เอ ที เค เรามันไม่แอปพูฟอะ
อ่าแล้ว
สรุปเมลปลอมจ้ะ
นี่ไงอันนี้ต้องระวังดีๆนะครับเดี๋ยวนี้มันมาทุกรูปแบบเลย
ก็เลย ถ่ายรูปนิ้วกลางแล้วก็ส่งไปแล้วรอบหนึ่ง ชูนิ้วกลางก็ถ่ายรูปส่งกลับไปให้บอกยินดีด้วยนะคะได้รับรูปแล้ว แล้วก็ลบลบบล็อกเลยไม่ให้
<laughs> เออ
อ่ะ
คือ ต้องจัดการดี
เจ็ดร้อยคนเข้ามาแน่นๆ
ๆอืม
นะคะถามว่าพี่นานอนหรือยังนะดูคำเขียว นอนแล้วจ้านะจ๊ะ
คุณผู้ชมมันเป็นชุดด้วยชุดด้วยแสงด้วยอะไรช่วงนี้เออเนาะ
เออ แสง
กระสือไงเราก็แต่งหน้าทำผมให้เข้ากับกระสือ
คือเราอะตั้งใจอย่างนี้เสื้อมันเป็นสีขาวใช่ไหมแล้วกระสือมีแค่คอเราต้องการให้คนเห็นแค่คอ เราก็ตัดออกมาเลย
เออเล่นเล่นตัวเอง
นั่นตัวเองแล้วหนึ่ง
เล่นตัวเอง
วันก่อนดราม่านะฮะบอกว่าดิฉันเนี่ยไปออกรายการคนอวดผี
อ่ะ ใช่ อ่าอันนี้คนแชร์กันเยอะเลย
บอกว่าแอนนาเนี่ยนะฮะเหมือนแบบอารมณ์แบบว่าทำไมไปออกรายการคนอวดผีไม่ให้เกียรติเพื่อนอ่ะขอชี้แจงอย่างนี้ก่อน
อืม
อันดับแรกต้องแอนนายอมรับนะในไลฟ์สดเนี่ยนะพูดไปแล้วว่าแอนนาเนี่ยพลาดกับการที่ไปออกรายการนี้
อืม
แต่แอนนาไม่โทษทางรายการเพราะเขาเป็นคนเชิญเรา
อืม ครับ
เราจะไม่ไปก็ได้
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงของประมาณอยู่ภายในเจ็ดวันน่ะที่โมอ่ะที่เจอร่างโมน่าจะประมาณสองสามวันหลังจากเจอร่าง
ครับผม
เราคิดแค่ว่า เราสงสัยในคดีนี้เรารู้สึกว่าคดีนี้มันไม่ปกติ
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ว่าคนเนี่ยจะให้ความสนใจกับคดีแค่ไหน
อืม
เราก็เลยคุยกับฮิปโปแล้วก็โมมินาว่า เราแยกกันเนาะออกกันไปตามเที่ยงต่างเพื่อให้คนเนี่ยสนใจคดีนี้มากที่สุด
อืม อืม
อย่างน้อยเราอยากได้ความเป็นธรรม
ครับผม
เราก็เลยไปออกหลายๆรายการ
อืม
เราก็จะเล่าว่าเราสงสัยอะไรบ้าง
ครับ
ในรายการต่างๆนะฮะ
อืม
ซึ่งในรายการต่างๆเราก็จะได้เล่าว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนเกิดเรื่องมันมีอะไรบ้างแต่พอคนอวดผี
อ่า เรื่องราว
พูดตรงๆพี่ก็ลืมนึกไป
อืม
ว่าเขาจะไม่ถามเรื่องนี้
เขาจะไปทำเรื่องอะไรตอน
พอเราไม่ได้บีบเป็นก่อนล่วงหน้า
ครับ
เราไปที่งานปุ๊บเราไปที่หน้าสตูปุ๊บเขาก็บอกว่าพี่จะไม่ถามเรื่องคดีนะ
อืม
อ่ะพอไม่ถามเรื่องคดีปุ๊บเราก็ เข้าใจไหมแต่คือนัดอัดกันเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ก็หันมามองหน้าฮิปโปว่า โอเคก็ตามนั้นก็ก็ก็ต้องทำ
อืม
เขาก็บีบว่าเราขอพูดแต่ความดีของเพื่อน
ครับ
อ่ะอันนี้เราทำเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้ว
อ่า เพราะว่าเราก็อยากจะแชร์ แชร์ให้คนได้รู้ถึงความ
เราอยากแชร์เรื่องดีๆของโมอยู่แล้ว
ครับ
พอเข้ารายการนะฮะก็มีการพูดถึงเรื่องแตงโมว่าเป็นคนดียังไงเขาก็น่ารักนะในเนื้อรายการอ่ะจะคุยหมดเลยว่าโมน่ารักแบบไหนความประทับใจของเพื่อน
อืม
แล้วพอเข้าช่วงวิญญาณ
อืม
อันเนี้ยเราบอกก่อนว่าความที่เราก็ไม่ได้ดูรายการอ่ะมานานมาก
อืม
เราก็ไม่รู้แล้วรายการเขาหยุดไปนานเหมือนกันเพราะว่าช่วงโควิด
ครับ
เขาก็มีให้จุดธูปเรียกคราวนี้เราก็เอะนะเอะนิดนึงเราก็หันมามองหน้ากับฮิปโปยังไงดีล่ะ
อืม
แต่เราก็ต้องทำงานณอยู่หน้างานตรงนั้น
คือหมายถึงตอนนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องอ่า
ณหน้างานอ่ะจะบอกว่าพี่หนูไม่จุดธูปได้ไหม อันนี้เราพูดได้นะแต่เราไม่ได้พูด
อืม อืม
อันนี้เราผิดเอง
ครับ
คราวนี้เขาก็ยื่นธูปให้เราก็หยิบธูปมาเขาก็บอกว่าเราก็ไม่ได้เราก็อธิษฐานในใจ
ครับ อืม
อาทางทีมงานก็บอกว่าพูดออกมาได้เลย
อืม
ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นตัวอย่างที่ทุกคนเห็น
อ่า
ที่เราพูดออกมานะฮะซึ่งตรงนี้บอกก่อนว่า ตอนนั้นน่ะเราอ่ะไม่มีที่พึ่งทางใจ
ครับ
แล้วก็ขาดการยั้งคิดขาดการไตร่ตรองเรื่องเกี่ยวกับการข้ามศาสนาด้วย
อืม
อันนี้ก็ต้องขอโทษทางแฟนคลับหรือคนที่ดูอยู่
ครับผม
แต่ถ้ามีคนมาบอกว่าเนี่ย
เออ ไปหากินกับคนตายหรือเปล่า แบบ บางคนเขาเม้นแบบแรงมากบอกว่า
ถ้าเรื่องหากินกับคนตายเราจะพูดอย่างนี้ก่อนว่า
อืม
คนถ้าไม่รู้จักแอนนากับโมเนี่ยก็จะพูดได้
ครับ
แต่ถ้ารู้จักดีจะรู้ว่าเราอ่ะคบกันมาสิบเจ็ดปี
อืม
ในระหว่างสิบเจ็ดปีไม่ใช่รู้จักแล้วหายกันไปเลย
ครับ
เราคุยกันมาต่อเนื่องตลอดเวลา
อืม
มีช่วงที่หายไปอ่ะช่วงเดียวคือช่วงที่โมลาออกจากมหาวิทยาลัย
อืม
แล้วไปทำงานตอนนั้นคือช่วงที่เราไม่ค่อยโอเค
เต็มตัวเนาะอ่าฮะ
ก็เลยหายกันไปปีหนึ่งปีกว่าสองปีประมาณเนี้ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาคุยกันตอนนั้นโมคบกับแตง
อืม
แล้วก็คุยกันมาตลอดจนถึงปัจจุบัน
ครับ
แต่ที่มาสนิทกันจริงๆช่วงหลังเนี่ยคือปีครึ่งหลังจากที่พ่อเสีย
อืม
ก่อนพ่อเสียแล้วก็จนพ่อเสีย
อืม
แล้วก็จนปัจจุบันตอนโมจากไปอันนี้เราคุยมาตลอดเพราะเรารู้
อืม ที่สนิทกันเพราะอะไรช่วงช่วงหลัง
สนิทกันเพราะว่าพอทราบข่าวว่าโมอ่ะสนิทกับสนิทกันอยู่แล้ว
อืม
สมัยเรียนอ่ะโทรศัพท์คุยกันอ่ะสามสี่ชั่วโมง
ครับ
เอาง่ายๆเลยนะเคยมีเพื่อนที่โทรหากันไหมที่สามสี่ชั่วโมงอ่ะ
ไม่ค่อยอ่ะ
มี
นานๆทีอ่ะ
เขาเรียกว่าสมัยก่อนอ่ะ
ช่วงแรกๆอ่ะช่วงแบบ
สมัยก่อนอ่ะมันไม่ได้มีมันไม่ได้มันไม่ได้มีบีบีมันไม่ได้มีบีบีมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้มีโทรศัพท์ดีๆอ่ะ
สมัยเรียนอะไรเงี้ย ครับ
เราก็ใช้แค่โทรศัพท์ธรรมดาที่โทรออกได้อ่ะก็โทรหากัน
อ๋อสมัยสมัยนู้นสมัยเรียนตอนนู้นอืม
สมัยนู้นเลยปีสี่เก้า
ครับ
พอปีห้าเอ็ดหนุนถึงมีบีบีเข้ามาถึงได้เริ่มแชทคุยกันได้แต่ปีสี่เก้าปีห้าศูนย์เราโทรทีสามสี่ชั่วโมง
ครับ อืม มีอะไรก็ต้องโทรอย่างเดียวอืม
อ่ะกลับมาเรื่องนี้ต่อ พอเรารู้ว่าพ่อโมป่วยเรารู้แล้วเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ
ครับ อืม
เราก็แชทไปคุยเรื่อยๆบ่อยๆ
ครับ
พอแชทไปคุยเนี่ยนางไม่ค่อยตอบนางตอบน้อยเราก็รู้แล้วว่าเอาชีวิตนางเริ่มมีปัญหาแน่ๆ
อืม อืม
ก็เลยสานกลับมาคุยแบบนางก็หาเบอร์อนาพันผ่านทางขับเฮาส์
ครับ อืม
ก็เลยได้เบอร์มาคุยกันหลังจากนั้นก็คุยกันหางานช่วยกันมาตลอด
ครับ
จนถึงวันสุดท้ายก็ยังเป็นคนที่โทรแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะแชทไปเป็นคนสุดท้ายก่อนที่นางจะเสีย
อืม ครับ
อันนี้ก็คือเล่าให้ทุกคนฟังว่าอ้าวทำไมเพิ่งมา ไม่ได้เพิ่งมานะคะอยู่กันมานานแล้ว
ใช่ คือเราเห็นอย่างผมเนี่ยนะด้านหลังก็จะเห็นพี่แอนนาคุยกับพี่โมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่มาทำรายการเนี้ย
แม้กระทั่งรายการนี้ตอนแรกคนถามว่าอยากจัดรายการกับใคร
อืม
แอนนาพูดเลยว่าอยากจัดกับโม
อืม
แต่ความที่ตอนนั้นโมยังปรับยาเรื่องการนอนไม่ได้เพราะรายการต้องจัดตอนเช้า
อืม
ก็เลยยังไม่ได้มานะฮะอ่ะต่อเรื่องซื้อรถ
ครับผม ครับ
คราวนี้คนก็ยังมาโยงอีกว่าแหมพอมีประเด็นดราม่าก็มาซื้อรถวันนั้น
อืม
ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่านาจัดรายการเผ็ดมันส์บันเทิงทุกวัน
อืม
เวลาที่นาว่างจริงคือวันเสาร์และวันอาทิตย์
ครับ
นะซึ่งวันเสาร์เนี่ยที่ผ่านมาว่าง ไปวนหารถตั้งแต่ตอนเช้าทุกเต็นท์
อืม
วนและราคามันสูง
ครับ
แต่พอเราโพสต์ปุ๊บอะเราได้รถเลย
อ่า
แล้วเขาก็ขับมาส่งให้รถคันนี้นะตั้งใจจะทำเป็นรถพยาบาลกู้ชีพ
อืม
สำหรับแตงโมโดยตรงสำหรับเป็นบุญให้แตงโมอ่ะเข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับ อืมเหมือนเหมือนทำอะไรให้เพื่อน
ใช่เป็นการทำให้เพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเวลารถคันนี้วิ่งไปที่ไหนก็ตามไปช่วยชีวิตใครอ่ะ
ครับ อืม
เหมือนกับแตงโมได้ไปช่วยชีวิตคนนั้นเรามองว่าโมเป็นคนที่เขาเขาบอกว่าครั้งหนึ่งเขาเคยบอกว่าฉันอยากทำอย่างหนึ่งเธอรู้ไหมอะไรฉันอยากเป็นกู้ภัย
อืม อื
เราก็เลยเออทำรถกู้ภัยให้เพื่อนเราดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยแม้ตัวเขาจากไปแต่ชื่อและความดีงามจะอยู่ตลอดไป
ม ครับ อืม
อย่างรถคันนี้ก็จะวิ่งช่วยเหลือคนตอนนี้เอาเอาไปทำ
ไปเรื่อย
modify เป็นรถพยาบาลอยู่
ๆก็คือต้องมีเครื่องมือให้พร้อมเลย
ใช่อีกสองสัปดาห์น่าจะเสร็จนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ modify ทำสติกเกอร์เอารูปโมติดหรือว่าการติดอุปกรณ์ช่วยชีวิตก็น่าจะอีกสองสัปดาห์เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกัน
อ่าดังนั้นยืนยันว่าไม่ได้เพิ่งทำเพราะว่าเกิดดราม่าแต่อันเนี้ยผมยืนยันอีกเสียงหนึ่งเพราะว่าพี่แอนนาคุยกับผมตั้งแต่ด้านในแล้วว่าจะทำไม่เรือ
ค่ะ เออตอนแรกจะทำเรือเออเรือกู้ภัย
เรือกู้ภัยไปหาเรือก่อนไปหาเรือแล้วก็สรุปไปมาก็อาจเป็นรถดีกว่าเพราะว่าจะได้วิ่งได้หมดอะไรอย่างนี้
ใช่รถมันได้ใช้งานบ่อย
ยาวๆ ครับผม
นะอ่ะวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วกับเผ็ดมันส์ UNCUT วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เผ็ดมัน UNCUT